โอเคนะครับ ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ นะครับวันนี้นะครับเบื้องต้นนะครับได้พากลุ่มนะครับ เอ่อ มานะครับบุคคลที่ถูกควบคุมตัวนะครับจำนวนอย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด คนนะครับมาลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.พหลโยธินนะครับ เนื้อหาก็มีอยู่ว่านะครับ ผู้ถูกควบคุมตัวเนี่ยอย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด คนเนี่ยเขายืนยันว่าเขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับควบคุมตัว โดยไม่มี หมายจับนะครับควบคุมตัวโดยไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับควบคุมตัว ด้วย ไว้ว่า กลับมา โดยเร็ว สำคัญก็คือว่าขอให้ พนักงานสอบสวนนะครับ กล้องวงจรปิดที่ชั้นห้าอาคารจอดรถของห้างเมเจอร์ รัชโยธินเนี่ยนะครับทุกตัว จะประมาณนี้ก็อยากจะฝากนะครับพี่น้องสื่อมวลชนร่วมกันตรวจสอบข้อเท็จจริงช่วยกันว่า สรุปแล้วนะครับที่บริเวณชั้นห้าของอาคารจอดรถเกิดอะไรขึ้นนะครับ อาจจะต้องมีการไปขอกล้องวงจรปิดเพื่อเอาข้อเท็จจริงมาดูครับแล้วก็เดี๋ยว ก็จะให้ครับ
แล้วอีกสิบแปดคนที่โดนควบคุมตัวไปตชดหนึ่งครับ
ก็ทราบว่าตอนนี้มีอีกบางส่วนที่ถูกควบคุมตัวไปที่ค่ายตชดอาจจะมีการแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่อย่างไรเนี่ยผมยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าส่วนที่อยู่ณที่นี้วันนี้พนักงานสอบสวนไม่มีการดำเนินคดีใดๆเดี๋ยวผมจะให้ทางตัวแทนของคนที่ถูกควบคุมตัวนะครับ ได้เล่าข้อเท็จจริงให้ฟังนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ เบื้องต้นนะครับผม พวกเราถูกควบคุมตัวกันที่ลานจอดรถชั้นห้าของบริเวณห้างเมเจอร์รัชโยธินนะครับเวลาประมาณห้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่ง แล้วต้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบ อะไรเลย ขณะ ใช้อาวุธ ทั้งปืนมีทั้งโล่ ตัวแล้วถูกรื้อทรัพย์สินอะไร นอกเครื่องแบบพาขึ้นรถสอนอรถควบคุมผู้ต้องหาออกจากบริเวณห้างและได้มีทีมการ์ดเข้าสกัดรถ ครับผมซึ่งเราไม่รู้ว่าเราผิดข้อหาอะไรเราจะถูกควบคุมตัวไปที่ไหน ถ้าวันนี้ไม่มีการสกัดรถเราก็ไม่รู้ครับว่าวันนี้เราจะได้ไปนอนกันที่ไหน
เราไปที่ห้างกันไปเพราะอะไรอะ
ส่วนตัวผมเนี่ยไปที่ห้างเพื่อไปทานข้าวครับผม
ไปกี่คนไปทานข้าวกันกี่คนไปทั้งหมดแล้วยี่สิบกว่าคน
อ่า เราจะมีแยกกันนะครับผมจะมีส่วนที่เป็นอ่า สมาชิกคนอื่นๆที่อยู่กันที่ลานจอดรถอยู่แล้วแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยไปกับคุณโตโต้
อืม
ที่ห้างเพื่อไปทานข้าวและขณะที่ออกมาเนี่ยก็เลยโดนอ่าโดนรวบโดนรื้อค้นตัวอะไรเงี้ยครับผม
จังหวะนั้นแค่ไปทานข้าวกันเฉยๆไม่ได้มาชุมนุมหรืออะไรไม่เกี่ยวข้อง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับไม่เกี่ยวข้องผมบอกผมผมไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว
แล้วก็ถูกชาร์จตัวเลยตอนนั้น
ถูกชาร์จตัวครับผมโดยอ่าเอ่อเหมือนเป็นสืบนอกเครื่องแบบครับผม ว่าเขาเป็นใครเขามาจับตัวเรื่องอะไรรู้แต่ว่าเขาจะมาเนี่ยเนี่ยคือโตโต้เขาจะมาจับมาหรือตัวหรือค้นค้นตัว ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าผิดผิดอะไรผิดข้อหาอะไรแล้วเขาจะพาเราไปไหนเราก็ไม่ทราบเลย
แล้วจะจับมาแล้วแยกกับโตโต้ไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับผมในช่วงที่จับก็คือแยกโตโต้โตโต้ไปไหนตอนนั้นเราไม่ทราบเลยทราบทีก็อยู่ตชดหนึ่งแล้วครับผม
ตจดหนึ่งคือแค่โตโต้คนเดียวหรือว่าคนอื่นด้วย
ครับเอาที่ทราบว่ามีอ่าอีกสิบกว่าคนที่อยู่ที่ตชดหนึ่งครับผม
เมื่อกี้ได้มีการสอบถามไหมคะว่าแล้วสรุปควบคุมตัวเพราะอะไรใน
เอ่อเบื้องต้นเราไม่ทราบเลยถูกควบคุมตัวเพราะอะไรแล้วก็ หลังจากที่เราแสดงความบริสุทธิ์ใจเข้ามอบตัวที่สนสนนี้ครับผมเบื้องต้นทางอ่า ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆครับผม
แล้วจังหวะ
อะไรนะครับผม บันทึก เข้ามอบตัวเฉยๆครับผม
จังหวะที่ขับรถมาตรงตรงหน้า ตรงจันเกษมเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตอนนั้น
ครับ ขอโทษเหมือนมีการขัดขวางโดย กลุ่มคนซึ่งผมก็ ไม่ทราบว่าเป็นใครมาทราบที่หลังว่าเป็นกลุ่มกาดครับผม มาขัดขวางให้ว่าไม่ให้รถพาผู้ต้องหาไปครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะพาเราไปไหน ถ้าวันนี้เขาไม่สกัดไว้คืนนี้เราก็อยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครทราบครับผม
คันน้องนี่เป็นคันเดียวกันที่มีการสกัดตรงที่ลานจอดรถตรงนั้นไหมแล้วมีอาวุธมีการตีกันตรงนั้นด้วยไหม
อ่าตอนที่ผมอยู่ในรถผม ไม่ทราบนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกแต่ว่าเท่าที่เห็นอยากรู้สึกอยู่ในรถก็คือมีการสกัดกันอยู่ข้างนอกครับผม
ตั้งแต่ลานจอดรถตรงนู้นเลย
ใช่ครับผมตั้งแต่เราออกจากชั้นใต้ดินลานจอดรถขึ้นมาทางกลุ่มกลุ่มกาดเหมือนมีกลุ่มกาดเขาเห็นเขาก็พยายามสกัดเราไว้ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ที่มาจับกุมนี่มีอาวุธไหมคะ
มี มีทั้งนอกเครื่องแบบนอกเครื่องแบบผมยังไม่เห็นอาวุธนะครับผมแต่จะมีเหมือนเป็นหน่วยหน่วยรบพิเศษมาพร้อมกับอาอาวุธเต็มอัตราเลยมีปืนมี อ่า เอ็ม สิบหก มีโล่มีชุดเกราะอะไรมาเต็มเลยครับผม ครับ
เป็นเป็นเจ้าหน้าที่ทหารหรือตำรวจ
ไม่ทราบว่ามาจากหน่วยไหนครับผมไม่เห็นตาไม่เห็นอาร์มไม่เห็นแพดอะไรเลยครับผม
จำนวนเท่าไหร่ฮะเจ้าหน้าที่ที่ติดอาวุธมาเนี่ย
โอ้ เห็นมาเป็นกองร้อยได้ครับผมเขาจะมาในรถมีทั้งรถตำรวจรถในราชการแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มากับรถพยาบาลด้วยครับผม
มากับรถพยาบาลด้วย
ใช่ครับผมก็คือชุดตำรวจเหมือนหน่วยสวัสดิ์นะครับขึ้นรถพยาบาล ครับผม
ลงมาจากรถพยาบาล
ใช่ครับขึ้นลงจากรถพยาบาลเลยใช่ครับ
ในกลุ่มการเรามีใครได้รับบาดเจ็บอะไรไหม
จะมีก็แค่ กระจกบาดนิดๆหน่อยๆครับผมแล้วก็ถูกทำร้ายจากเจ้าหน้าที่ในขณะที่จับกุมตัวเช่นถูกเข่าถูกกระทืบอะไรเงี้ยครับผม
ฝั่งเราได้มีการดำเนินคดี บ้างไหม ตอนนี้
ตอนนี้เราต้องติดต่อกับคุยกับทนายก่อนครับผมในการจะแจ้งข้อกล่าวหาใดๆเพิ่มเติมครับผม ครับ ครับ
จะรู้กันดีว่า มันมีอันตรายรออยู่ หนูเลยอยากจะบอกแบบนี้ว่า วันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้ทุกคนรักษาดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี รักษาชีวิตของท่านไว้ แล้วเจอกันม็อบหน้า วันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดี กลับไปถึงที่บ้าน กอดครอบครัวนอนให้เต็มอิ่มเพื่อรอรับศึกใหม่ในม็อบหน้า ตอนนี้ขอประกาศยุติการชุมนุมและขอให้ทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ อย่าลืมมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมก็ บรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าสน.พหลโยธินก็ถือว่า เสร็จสิ้นภารกิจทั้งหมดแล้วนะครับในการที่รอคอยเพื่อที่จะพบกับทาง กาดของกลุ่ม WeVo ที่ถูกจับกลุ่มขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขังนะครับแล้วก็เวลานี้ทั้งหมดที่อยู่ในสน.พหลโยธินก็จำนวน ยี่สิบเจ็ด คนทั้งหมดนะครับก็ถูก ปล่อยตัวแล้วนะครับทุกคนก็ได้รับการทำบันทึก แล้วก็ ทำประวัติไว้นะครับสุดท้ายก็วันนี้ก็ ปล่อยตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการประกาศยุติการชุมนุมที่บริเวณจุดนี้แล้วขอให้มวลชนนั้นก็กลับบ้านพักผ่อนดูแลสุขภาพเพื่อที่จะได้ ชุมนุมกันต่อไปใน ม็อบหน้านะครับก็เป็นภาพรวมของบรรยากาศการจัดกิจกรรมชุมนุมในวันนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมี การ ที่สำคัญอันหนึ่งของมวลชนนะครับก็คือม็อบเดินทะลุฟ้าที่นำโดยไผ่ดาวดินนะครับซึ่งตอนนี้ก็มาปักหลักอยู่ที่แยกเกษตรแล้วนะครับหลังจากนั้นก็จะเดินเท้าจากแยกเกษตรไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อที่จะรอเดินจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาที่ศาลอีกครั้งหนึ่งในวันที่แปดที่จะมีการสั่งฟ้องในคดีของแกนนำที่มีรุ้งปนัสยามีไผ่แล้วก็มีคุณไม้นะครับก็ติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง The Standard ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามวันนี้ครับสวัสดีครับ
เอ่อพี่ๆที่เป็นกะ